เอานี้กับการเริ่มงานดูแลฟาร์มตอนสายๆครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นครับพี่เอฟรอให้แดดออกนิดนึงครับ ตอนนี้เริ่มให้อาหารตอนประมาณ 8-9 โมงเช้าครับ เห็นมีแดดแบบนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ มีลมพัดเอื่อยๆมาเนี่ยโหหนาวถึงกระดูกเชียว ออกมาให้โดนแสงแดดบ้างครับ รับพวกวิตามินกันบ้าง ร่างกายจะได้แข็งแรงครับ กินอาหารเช้าท่ามกลางแสงแดดครับ แล้วก็กินอาหารหมาเนี่ยรับวิตามินแร่ธาตุด้วยครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าเกิดกินอาหารหมาเนี่ยใช้กับรุ่นไหนได้บ้างครับใช้ได้ตั้งแต่รุ่นเริ่มกินอาหารได้เลยครับ เกิดช่วงที่ยังตัวเล็กอยู่เนี่ยเราอาจจะต้องตำให้ละเอียดนิดนึงครับ ตัวเล็กๆเขาจะได้กินอาหารได้ พี่เอจะใช้เป็นหัวอาหารลูกสุนัขนะครับ จนอายุไม่เกิน 1 ปี โปรตีนค่อนข้างสูงครับ ก็จะเป็นหัวอาหารเจ้าเฮอร์มิสนั่นแหละครับที่เอามาให้กิน โปรตีนจะอยู่ที่ 23% ครับ แล้วก็จะมีพวกวิตามินแร่ธาตุแล้วก็มีแคลเซียมด้วยครับสำหรับพวกที่อายุเกิน 15 เดือนขึ้นไปเนี่ยพีเอฟจะให้กินประมาณ 10-15 เม็ดครับ แต่ถ้าเกิดพวกรุ่นอายุประมาณ 8-9 เดือนเนี่ยพีเอฟจะให้กินประมาณ 20-30 เม็ดเลย พวกนี้ก็จะเข้าไปบำรุงขนครับ กล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกให้แข็งแรง แต่ที่พีเอฟใช้แล้วเห็นผลจริงๆเลยเนี่ยเห็นผลกับตาเลยคือ 1 ขนสวยครับ 2 น้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ แต่สำหรับรุ่นที่อายุ 8-9 เดือนขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงรุ่นอายุเล็กๆเนี่ย 1-2 เดือนเนี่ยอ้วนอย่างเดียวครับ อ้วนตุ๊บเลย <laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะให้อ้วนแล้วก็ขยายโครงสร้างเนี่ยน่าจะเริ่มใช้ตั้งแต่อายุ 7-8 เดือนครับพวกช่วงอายุ 1-4 เดือนเนี่ยก็กินอาหารปกติทั่วๆไปนี่แหละครับ แล้วเราค่อยมาเน้นพวกรุ่นอายุ 7-8 เดือนเอาแล้วกัน ถ้าตัวไหนเขากินเก่งโครงสร้างดีขนสวยอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปบำรุงให้เขาครับเราก็มาดูพวกที่ตัวเล็กๆโครงสร้างไม่ค่อยดีครับโตไม่ค่อยทันเราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเราด้วยแต่การดูแลข้างบนแล้วพีเอฟก็ลงมาข้างล่างครับวันนี้ให้กินข้าวสุกอย่างเดียวเลยเพราะว่าสังเกตดูแล้วกระเพาะพักเขาเนี่ยยังไม่ค่อยยุบดีเท่าไหร่เลยครับก็เลยให้กินข้าวสุกไปก่อนจะได้ย่อยง่ายๆชุดที่กำลังไข่อยู่เนี่ยก็จะให้กินข้าวโพดครับเพราะว่ามีบางตัวเนี่ยเริ่มเข้าฟักแล้วครับเขาจะยังไม่ค่อยลงมากินอาหาร ถ้าเกิดเราใส่ข้าวโพดลงไปเนี่ยข้าวโพดก็จะอยู่ได้นานครับเขาหิวเมื่อไหร่เขาก็ลงจากล้าวไข่ลงมากินข้าวได้เลยครับและอีกอย่างหนึ่งใส่ข้าวโพดคาล้าวไว้เนี่ยมดไม่ค่อยมากวนเท่าไหร่ครับช่วงนี้อากาศไม่ค่อยร้อนครับก็เลยไม่ค่อยได้กินน้ำเท่าไหร่น้ำก็เลยต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับเพราะว่าน้ำอาจจะเน่าเสียได้เพราะว่ามีใบไม้ตกลงมาอยู่ในน้ำครับถ้าน้ำอยู่ประมาณ 4-5 วันเนี่ยเพียบก็จะเปลี่ยนเลยเพราะว่าน้ำเขาจะเริ่มดำแล้วมีตะกอนมีตะไคร่อยู่ในนั้นถามว่าเราต้องดูแลความสะอาดเยอะขนาดไหนคือเราก็ดูแลปกติแหละครับอย่าให้สะอาดมากเกินเขาได้มีภูมิคุ้มกันกับเชื้อโรคบ้างครับถ้าเกิดอยู่แบบสะอาดเกินไปเนี่ยเขาจะป่วยง่ายเราเลี้ยงเขาให้เป็นลูกคุณหนูเขาก็เป็นลูกคุณหนูครับสังเกตดูครับเวลาไก่แจ้หรือว่าไก่ป่าเขาอยู่ในป่าเขายังไม่เป็นอะไรเลยแต่ทำไมของเราเนี่ยฝนตกนิดอากาศเปลี่ยนหน่อยพอมีอากาศหนาวๆหน่อยก็เริ่มป่วยกันแล้วว่าเกิดจากตัวเรานี่แหละครับตัวเราเองนี่แหละดูแลประคบประหงมเขามากเกินไปเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยเขาดูแลตัวเองบ้างเสร็จจากงานข้างล่างแล้วเราก็มาดูแลเรื่องอาหารการกินของเราเองครับอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วขึ้นมาทำกับข้าวครับวันนี้พี่เอฟคิดว่าจะผัดผักกินสักหน่อยพอดีได้กระหล่ำดอกมาครับอยากจะปลูกเองนะแต่ยังปลูกเองไม่ค่อยจะงามสักเท่าไหร่ครับก็เลยต้องซื้อกินไปก่อน <laughs> กระหล่ำดอกหนึ่งหัวครับหัวใหญ่มากครับหัวนี้ก็เลยได้เมนูผัดผักกระหล่ำดอกมาครับรู้สึกว่าช่วงนี้ตั้งแต่ผ่านพ้นปีใหม่มาเนี่ยไม่ค่อยอยากกินบุฟเฟ่หมูกระทะอะไรสักเท่าไหร่เลยครับอยากจะกินแต่ผัดผัก หรือไม่ก็เป็นพวกลู่พวกลาบหรือว่าแกงอะไรธรรมดาประมาณนี้ครับสายคุณต้องพักฟื้นพักใหญ่เลยครับกว่าจะกลับมากินบุฟเฟ่อะไรได้
ครับ
นี่ความจริงก็อยากเผาๆหมูนะครับตอนนี้อยากจะกินแต่ปลาแต่วันนี้กินปลามาหลายมื้อแล้วครับก็เลยต้องผัดผักครับผัดผักใส่เนื้อปลาก็ไม่ได้ต้องใส่ได้แต่เนื้อหมูเนื้อไก่ก็ไม่อร่อย